พรุ่งนี้รับเงินเข้าบัญชี กลุ่มไหนรับเงินสูงสุด รับเงินอีกรอบเงินสดโอนเข้าบัญชี ฟังด่วนในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 7 เมษายน 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เดือนเมษายนนี้ รัฐเตรียมโอนเงินแล้วสูงสุดถึง 1,000 บาท ในวันที่ 8 เมษายน รัฐโอนเงินให้ 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ เงินในส่วนของเบี้ยยังชีพ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการและก็กลุ่มเด็กแรกเกิดสำหรับกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มนี้ยังได้รับเงินตามขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท ยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใด ล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไปดูว่าจะมีแนวทางการปรับเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุได้อย่างไรบ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า และในส่วนของกลุ่มผู้พิการที่ได้รับกันอยู่ที่ 800 ถึง 1,000 บาท เหมือนเช่นเคยค่ะ และสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาท ซึ่งจะเข้าบัตรในวันที่ 22 เมษายน ตามปกติเลยค่ะ เงินส่วนนี้สามารถทบไว้ใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ และกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิด เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดวันที่ 8 เมษายน เข้าบัญชีกันอีกแล้วค่ะ ใครที่ลงทะเบียนไว้ ถามว่าจะได้รับเมื่อไหร่ ทางช่องให้คำตอบไม่ได้เลยนะคะ เพราะมีกลุ่มพ่อแม่พี่น้องหลายท่าน บางท่านรอเป็นปี บางท่านรอถึง 6 เดือน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ให้กับลูกหลานก็เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้เรื่อยๆเลยค่ะ เผื่อว่ามีปัญหาติดขัดตรงไหน ท่านจะได้แก้ไขตรงจุด และก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นสะดวกขึ้นด้วยนะคะ 3 กลุ่มนี้เบี้ยยังชีพมีทั้งจ่ายเป็นเงินสดและเข้าบัญชีสำหรับใครที่เข้าบัญชีนะคะ จะเข้าช่วงกลางคืนของวันที่ 7 เมษายน เนื่องจากเดือนเมษายนติดวันหยุดก็จะได้รับกันเร็วขึ้นนะคะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ